และนี่คือเครื่องจักรเหล็กมหาประลัยที่ทำให้สนามรบต้องสะเทือน เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถถัง T72B3 สุดยอดรถถังรุ่นอัปเกรดจากตำนานแห่งโซเวียต บอกเลยว่าถ้าคุณได้ยินเสียงมันมาแต่ไกล สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่หยิบกล้องมาถ่ายครับ แต่ควรหาที่หลบให้ไว เพราะนี่ไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดา แต่มันคือรถถังที่ถูกสร้างมาเพื่อล่า เพราะนี่คือ T72B3 จอมทัพเกราะเหล็กแห่งสมรภูมิยุคใหม่ มันคือการฟื้นคืนชีพของรถถังระดับตำนานที่ถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ ชนิดที่ว่า เห็นแล้วนึกว่ามันขับมาเล่นเกม War Thunder อยู่ครับ T72B3 เป็นรุ่นอัปเกรดของรถถัง T72 สมัยสงครามเย็นครับ โดยเริ่มถูกพัฒนาใหม่ตั้งแต่ปี 2010 โดยกองทัพรัสเซีย และถูกใช้งานจริงตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา อะไรที่มันเจ๋งมาดูกัน เกราะ Reactive Armor Contact 5 เกราะแบบต่อยมาเด้งกลับ ยิงมาแรงแค่ไหนก็โดนดูดซับไปเฉยๆครับ ระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ ใช้คอมพิวเตอร์เล็ง ยิงแม่นขึ้น แม้จะวิ่งอยู่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนดินครับ กล้อง Thermal Vision เห็นศัตรูแม้ตอนกลางคืน มืดแค่ไหนก็ไม่พ้นสายตา เว้นแต่ศัตรูจะเป็นผี ซึ่งกล้องนี้ไม่รับประกันครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบ ยิงกระสุนเจาะเกราะได้แบบทะลุไปถึงท้ายครัวของศัตรู รู้ไหมครับว่า T72B3 รุ่นใหม่ๆ มีระบบอัตโนมัติคล้าย AI สามารถติดตามเป้าหมาย เคลื่อนปืนเล็งอัตโนมัติ เรียกได้ว่าถ้ามีโหมด Auto Play ก็คงจะเล่นแทนทหารได้เลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังสามารถใช้งานได้หลากหลายสภาพอากาศ ทั้งหิมะตก ฝนฟ้า หรือแดดเปรี้ยง ขนาด GPS โดนบล็อก มันยังยิงตรงเป้า และตอนนี้มันถูกใช้ในสนามรบจริง ๆ หลายแห่งทั่วโลก ไม่ว่าจะในยุโรปตะวันออกหรือตะวันออกกลาง ยิ่งอัปเกรด ยิ่งโหด ยิ่งน่ากลัวครับ T72B3 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการคืนชีพของเครื่องจักรสงครามยุคเก่า ที่ถูกแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ ให้กลายเป็นนักล่าระดับหัวแถวของสนามรบยุค 2020 ครับ แล้วคุณล่ะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณขับ T72B3 ออกไปเที่ยวทะเล คุณจะพาเพื่อนไปกี่คน แล้วจอดตรงไหนดี ถึงจะไม่โดนล็อกล้อ หรือถ้าคุณได้ออกแบบรถถังรุ่นใหม่ คุณจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าผมรออ่านแนวคิดสุดเจ๋งของพวกคุณอยู่